สวัสดีครับท่าน ผู้ชมและเพื่อนมิตรที่ติดตาม ช่อง YouTube ยงยโสธร วันนี้ผมจะมาพูดต่อจาก เทปที่ แล้วนะครับ พูดถึงเรื่องว่ามีคนอยากทราบว่า อยาก จะเขียนยังไง จะเมื่ออยากเป็นนักเขียนนะฮะ ก็เลยต้องถือโอกาสวันนี้เกริ่นเลยนะครับ ที่ผมพูด ต่อไปนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัว ไม่เหมือนอาจจะไม่เหมือนคนอื่นหรือที่เขาแนะนำกันหมายถึงว่ามันมีหนังสือแนะนำนักเขียนนะครับ แล้วก็หรือท่านผู้ที่เป็นนักเขียนท่านอื่นๆได้พูดได้เขียนถึงว่าจะเขียนยังไงถ้าอยากเป็นนักเขียน จากประสบการณ์ของผมนะครับ บอกได้เลยว่าพื้นฐานของคนที่จะเป็นนักเขียนเนี่ย สำคัญที่สุดคือเป็นคนที่มีความคิดความฝัน ท่านจะคงรู้ว่าคิดฝันยังไง ตรงนี้ เมื่อมีความคิดฝัน ก็มันจะนำมาสู่การอ่านนะครับ การอ่านนี้เป็นรากฐานสำคัญที่สุดของคนที่จะเป็นนักเขียน จะอ่านยังไงครับ ก็อ่านทุกอย่างถ้าจะพูดกันง่ายๆก็คือว่าอ่านทุกอย่างที่ท่านจะอ่าน ถ้าท่านจะเป็นนักเขียนเรื่องสั้นหรือนวนิยายท่านก็อ่านเรื่องสั้นนวนินวนิยาย หลากหลายแนวนะครับซึ่งทุกวันนี้หาอ่านได้ง่าย ถ้าท่านจะเป็นกวี ท่านก็หางานของกวีที่ท่านชื่นชอบอ่านที่ท่านไม่ชอบท่านก็หาอ่านได้หลายแนวอ่าฮะนี่เป็นพื้นฐานเลย ก็คือว่าการอ่านมากๆมันจะทำให้ท่านอยากเป็นนักเขียน ผมเองมีความคิดฝันที่อยากเป็นนักเขียนนี่ก็ จนกระทั่งกล้าที่จะลงมือฝึกฝนก็หลังจากได้อ่าน งานประพันธ์ครับ ซึ่งมันบังเอิญเหลือเกิน ผมบวชตอนนั้นผมบวชเป็นสามเณรผมไปอยู่สำนักเรียนวัดบ้านนอกแห่งหนึ่งแต่ใกล้ๆบ้านผมคือ สำนักเรียนวัดบ้านโนนเปลือยเปลือยโนนเปลือยนะอำเภอกุดชุม ในช่วงที่ผม ออกจากวัดทุ่งสว่างชัยภูมินั้น ผมก็ไปอยู่ที่บ้านโนนเปลือยในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า อายุก็ย่าง สิบห้า ปี ได้มีเด็กวัดคนหนึ่งที่พ่อเขาเป็นครู เขานำหนังสือนวนิยายเสือดำเสือใบเสือดำของปออินทรประดิษฐ์เป็นเล่มเล่มนะครับ มาให้ผมอ่าน ผมอ่านตะลุยอ่านทั้งวันทั้งคืนด้วยความชื่นชอบเกิดคิดอยากเป็นนักเขียนตั้งแต่ตอนนั้น ในระหว่างนั้นก็ได้อ่านพวกบทกลอนธรรมะ ซึ่งมันมีอยู่ในวัด เป็นหนังสือธรรมจากธรรมจักษุบ้างเสียงธรรมธรรมจักษุนี่แหละฮะ ผมก็อ่านบทกลอนก็เริ่มเขียนก่อนครับ เขียนสเปซสบายละครับ หรือบรรยายเรื่องนั้นเรื่องนี้ไป เพื่อเป็นการฝึกมือ นะฮะ ต่อมาก็มาอยู่สำนักเรียน มา อยู่สำนักเรียนวัดบ้านโพนฝออำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ปี สองพันห้าร้อยหก อายุย่าง สิบหก ปี มาเรียน ปริญญาครับ มาเรียนปริญญาทำบาลี โรงเรียนมัธยมโรงเรียนบาลีมัธยมแล้วก็เรียน หลักสูตรปริญญาด้วย หลักสูตรทางฝ่ายทางโลกด้วย ครับในโรงเรียนนั้น ในสำนักนี้มีศิษย์ที่มีชื่อเสียงและก็มาเรียนในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาจุฬาครับราชวิทยาลัยที่วัดมหาธาตุนี่หลายท่าน ก็กลับไปมีหนังสือหนังหาไปแต่ในสำนักนี้ก็มีห้องสมุด และมีห้องสมุดมีหนังสือเยอะอยู่พอสมควรแต่ไม่มีงานรวมเรื่องสั้นที่มีชื่อเสียง นวนิยายที่มีก็จะเป็นพวกนวนิยายแนวพาฝันนะครับเช่นรักดือหักหาย แม่น้ำสายสวาทหรือสายสวาทยังไม่สิ้นพูดพายผี พูดผีพายอะไรพวกนี้นะฮะ แต่ก็ว่ามีหนังสือดีชนิดหนึ่งคือบทร้อยกรองเช่น พระราชรามเกียรติ์ ที่ประกอบไปด้วยคนเขียนหลายท่านรวมทั้งอของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประเภทร้อยกรองประเภทกวีนิพนธ์เนี่ยทำให้ผมได้อ่านแบบหามรุ่งหามค่ำเหมือนกัน บังเอิญว่าเจ้าวาดท่านกับท่านเขียนสมัยที่ท่านเรียนปริญญานะฮะท่านสอบได้ปริญญาห้าท่านดูหนังสือจนกระทั่งท่านเสียสายตาเพราะว่า แสงสว่างไม่พอต้องใช้ตะเกียงเล็กๆท่านก็เลยให้ลูกศิษย์อ่านหนังสือให้ฟังท่านก็ชอบอ่านอ่านชอบฟังชอบอ่านผมก็เป็นคนหนึ่งที่อ่านให้ท่านฟังก็ได้ความรู้ด้วย จนกระทั่งต่อมา ผมไปพบหนังสือเกี่ยวกับการแนะนำการเขียน เรื่องสั้นเขียนนวนิยายงานการประพันธ์ จากร้านเล็กๆอยู่แถว ริมโขงครับอยู่สำนักวัดธาตุพนม จังหวัดนครพนม ช่วงนั้นผมไปสอบเทียบปเจ็ดใบประกาศที่ปเจ็ด ผมก็เลยได้แนวขึ้นมาผมก็กล้าเขียนส่งนะครับ ไปลงในนิตยสารในกรุงเทพเป็นหนังสือเกี่ยวกับของทหารอากาศรายเดือนแต่ไม่ได้ลงนะครับเป็นเรื่องสั้นที่ เขียนไม่ยังไม่ดีพอ ก็สรุปแล้วก็คือว่า จากการตะลุยอ่านมากๆเนี่ยมันคือทำให้อยากเขียนนะครับ อพออยากเขียนขึ้นมาก็มีอะไรล่ะครับ ก็เขียนอย่างเดียวแล้วครับอ่านมากๆจนเกิดจากเขียนเขียนแล้วก็ เขียนเขียนเขียนไปเรื่อยแหละครับ ผมก็เขียนแต่แปลสบายอยู่ตั้งนานนะฮะ ทั้งเรื่องสั้นทั้งบทกวีทั้งบทกลอนเนี่ยฮะ ส่งไปออกอากาศทางสถานีวิทยุ ที่ก็มีการอ่านกลอนตอนนี้ผมอยู่นะอยู่วัดโพไซจังหวัดนครนายกซึ่งเป็น ศิษย์โรงเรียนนายกพัฒนากรที่มี การสอนถึงมแปดหรือมศห้านะฮะ เป็นโรงเรียน เป็นโรงเรียนที่พระเณรเรียนได้เป็นโรงเรียนราชของวัด พระเณรเรียนได้ร่วมกับ ฆราวาส เยาวชนนะฮะ ตรงนี้ลุยเขียนหนักเลยผม จนกระทั่งอายุ บวชแล้วครับ จนบวชพระแล้วฮะ จนกระทั่งอายุยี่สิบเอ็ด ผมจึงสามารถส่งผลงานลงไปลงในหนังสือพิมพ์ได้ หนังสือพิมพ์รายสัปดาห์ในกรุงเทพนะฮะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นหนังสือพิมพ์ชาวกรุงเป็นพวกบทกวี แล้วก็ ต่อมา ในระยะนั้นนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สิบสองซึ่งอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีผมก็สามารถเขียนนวนิยายไปลงในนิตยสารกรุงเทพได้เรื่องหนึ่งฮะ ก็ไม่ดีหรอกครับ เขียนยาวอยู่เหมือนกันแต่ก็เป็นลักษณะนิยายพาฝันนะฮะ แต่ก็ถือว่าเป็นการฝึกฝนเบื้องต้น นั่นแหละครับ สรุปแล้วก็คือว่า ผมไม่ได้มีครูถ้าเปรียบมวยก็คือเป็นนักมวยวัด ชกแบบมวยวัดครับลุยอย่างเดียวครับเพราะรักการเขียนพอรักแล้วก็ลุยครับ หามรุ่งหามค่ำลุยเขียนผิดเขียนถูกเขียนดีเขียนไม่ดีเขียนทิ้งเขียนขว้างส่งไปลงตะกร้ามากมายเลย นิตยสารที่มีชื่อมากๆในยุคนั้นก็คือฟ้าเมืองไทยบรรณาธิการคือนักประพันธ์อาวุโสที่มีชื่อเสียงคือท่านพี่อาจินปัญจพันธ์เจ้าของเจ้าของงานเรื่องท่านชุดเหมืองแร่ ท่านนำประสบการณ์จากที่ท่านไปเป็น ไปทำเหมืองไปเป็น นั่นนะครับไปทำเหมืองแร่โดยเป็นลูกน้องลูกจ้างเขาล่ะอยู่ทางใต้ ชุดนั้นเป็นชุดที่มีชื่อของท่าน ตอนท่านก็มีหนังสือออกมาท่านออกนิตยสารรายสัปดาห์ชื่อฟ้าเมืองไทยเวทีตรงนั้นเป็นเวทีที่แจ้งเกิดของใครต่อใครหลายคน นะครับช่วงปีสองพันห้าร้อยสิบสอง ผมก็ส่งเขียนส่งไปครับ เขียนส่งไป โอ้ลงตะกร้าเยอะแยะเลยครับ ท่านอาจินผู้มีวาทะว่าผู้มีวาทะอันเด็ดอันคมคายว่าตะกร้าสร้างนักเขียน ไม่ต้องกลัวตะกร้านะนี่จะเป็นนักเขียนนะครับ ผมนี่ลงตะกร้าเนี่ยลงมาเรื่อยๆผม จนกระทั่งอาวุโสนี่เขียนมีเรื่องแม้กระทั่งมีเรื่องนวนิยายเขียนคำอ้ายหรืออะไรมาผมเขียนเรื่องสั้นนี่ส่งไปให้ บรรณาธิการรุ่นน้องๆรุ่นเด็กพิจารณา บางทีเขาก็ไม่ลงให้ผมไม่ได้ว่าอะไรครับ ถ้าเราคิดจะคิดจะเป็นนักเขียนเนี่ยถ้าบรรณาธิการเขาไม่ลงให้เราก็ไม่ท้อ เขาต้องมีมุมมองของเขาที่เรามองไม่เห็นงานของเราต้องมีข้อบกพร่อง เราต้องให้เกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับผมนี่ไม่มีข้อแม้ ไม่เคยถูกเถียง ไม่เคยน้อยใจว่าโอ้ยเนี่ยเป็นบรรณาธิการรุ่นเด็กนี่ไม่ลงเรื่องผมได้ไงผมไม่มีความรู้สึกเช่นนี้ เพราะว่าผมว่าบรรณาธิการทุกคนเนี่ยเขาย่อมอยากได้เรื่องดีๆ ถ้าเป็นเรื่องดีแล้วแย่งกันเลยครับเพราะฉะนั้นเรื่องของเราต้องมีข้ออ่อนอยู่ต้องนำมาปรับปรุงพิจารณาดูนะฮะ นี่คือเรื่องที่อยากจะเป็นนักเขียนก็คือลงมืออ่านให้มากๆแล้วก็เขียนฝึกฝน นะครับอย่างอื่นก็ ก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงนะเพราะว่าผมลุยมาแบบมวยวัด ทีนี้ ก็ อยากจะพูดถึง นวนิยายคำอ้ายนะครับ เพิ่มเติมอีกว่า ผมนวนิยายคำอ้ายที่เป็นหนังสือเล่มแรกเนี่ยครับเล่มนี้ฮะ ไม่ใช่นวนิยายเรื่องแรกของผมที่จริงผมเขียนจบมาแล้วสองเรื่อง ได้ตีพิมพ์ในนิตยสารรายสัปดาห์เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการพัฒนากับบ้านนอกพัฒนากรที่ไปใช้ชีวิตอยู่บ้านนอก ในงานพัฒนา ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเขียนแล้วไม่ได้พิมพ์ฮะชื่อเมืองฟ้าเปื้อนฝุ่นเขียนออกมาตอนอยู่ในป่า แล้วก็นำออกมาในเมืองแต่ยังแต่ไม่ได้รับการตีพิมพ์ยังไม่ได้พิมพ์ อันนี้เป็นเรื่องที่สาม ความเป็นมาของเรื่องนี้ก็คือช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ช่วงนั้นนะฮะ มันเป็นรอยต่อระหว่างยุคที่เรียกว่า ยุคที่จะก้าวสู่การเป็นทุนนิยมเต็มรูปแบบ คำอ้ายเขียนปี สองพันห้าร้อย ปี สองพันห้าร้อย กึ่งพุทธกาลเป็นยุคที่ทุนนิยมกำลังจะเข้าสู่ชนบทแต่เมื่อผมมาเขียนปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นยุคที่ทุนนิยมในประเทศไทยนี่ก้าวกระโดดจนกระทั่ง นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นคือท่านพลเอกชาติชาย ท่านพลตรีชาติชายชุนวันเนี่ยนะฮะ ท่านว่าท่านบอกว่า จนกระทั่งว่าโนพรอมเพม และมุ่งหวังที่จะให้ไทยเป็น ประเทศเศรษฐกิจ เป็นเสือตัวที่ห้าที่หกคือรองจากไต้หวันเกาหลีญี่ปุ่นสิงคโปร์อะไรนี่นะฮะ ก็ ก็เลยมีความกระแสความคิด ว่า ไทยคงจะก้าวพ้นยุคยากจนแล้ว งานเขียนเกี่ยวกับเพื่อชีวิตเนี่ยเขียนถึงคนยากคนจนนี่ได้รับความสนใจน้อยครับในช่วงที่ผมเขียนคำอ้ายเนี่ยฮะ คือแทบจะมีคนพิมพ์หรือคนอ่าน แต่ทำไมผม ผมก็มีประสบการณ์จากการต่อสู้ในป่าในดงมามีเรื่องราวจากเขียนเยอะช่วงที่เป็นสสช่วงที่หาเสียงเลือกตั้งจน จนได้เข้าไปในสภาก็สามารถเขียนได้แต่ทำไมผมถึงไม่เขียนเรื่องนี้ นำเรื่องวัยเด็กนี่มาเขียนในปี สองพันห้าร้อย ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีที่มีความเชื่อมั่นว่าไทยไม่มีทางที่จะพัฒนาไปเป็นทุนนิยมเต็มรูปได้ ไทยต้องให้ความสำคัญกับ เกษตรภาคเกษตรกรรมให้มากเพราะพื้นฐานของสังคมไทยคือเกษตรกรรม ทุนที่นำเข้ามาในประเทศไทย ที่ดูเหมือนว่าจะรุ่ง รุ่งเรืองเฟื่องเฟื่องฟูเนี้ยก็เป็นทุนนำเข้าจากต่างประเทศเป็นทุนของต่างประเทศญี่ปุ่นเกาหลีและยุโรปตะวันตกอเมริกาอะไรก็แล้วแต่มาลงทุน ทุนไทยจริงๆยังไม่ได้ก้าวมาจนถึงที่จะนำสังคมไทยเป็นทุนนิยม เลยนะครับผมจะเขียนเรื่องนี้ คำอ้ายเนี่ย เหมือนเป็นการตั้งคำถามว่า ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อว่าไทยจะเป็นเสือตัวที่ห้าที่หก ถ้าหากว่าไทยจะเติบโตพัฒนาก็ต้องเริ่มต้นจากรากฐานทางเศรษฐกิจของตัวเองคือเกษตรกรรม เช่นสร้างอุตสาหกรรมภาคเกษตรแปรรูปผลงานเกษตรอะไรแบบนี้พวกยางพวกข้าวพวกสับปะรดพวกผลไม้พวกอะไรต่างๆนี่นะฮะต้องให้ความสำคัญกับสิ่งนี้อ่านะครับก็เลยเขียนนี้เสมือนว่าเป็นงานตั้งคำถามไม่ใช่ผมไม่มีเรื่องเขียนนะ อ่าช่วงนั้นก็เลยพูดต่อซะเลยว่า คนที่รับพิมพ์ให้ผมที่มีส่วนสำคัญที่สุดในการที่ให้โอกาสผมก็คือคุณวัดวรยางกูล เป็นนักเขียนรุ่นน้องไม่ว่าที่เป็นเพื่อนมิตรที่สนิทสนมกับผมมาตั้งแต่รามคำแหง นะครับแล้วก็เข้าป่าภูพานด้วยกัน คุณวัดช่วงนั้นเนี่ยออกจากป่ามามาปลูกบ้านอยู่ที่ประตูน้ำพระอินทร์กับภรรยาคือคุณเด็ก คุณอัศนาวรยางกูล น้องสองคนนี้ ตั้งสำนักพิมพ์ชื่อปลายนาสำนักพิมพ์ปลายนาพิมพ์มาของตัวเอง คุณวัดก็ คิดถึงผมว่าเออ ลุงยงเขาเรียกตามลูกว่า น่าจะมีโอกาสมีผลงานก็เขียนมามากลองเขียนคำอ้ายให้จบสิเนื้อยาเรื่องนี้ แล้วผมจะพิมพ์ให้ ตกลงก็ไปเขียนครับ เขียนเสร็จแล้วก็ไปให้คุณวัดเป็นบก นะครับเขาก็พิจารณาอย่างดีมีข้อแนะนำยังไงก็ให้ผมปรับปรุงจากที่เขียนไปสามร้อยหน้ากระดาษ พิมพ์เนี่ยเหลืออยู่แค่ร้อยกว่าหน้ามาตัดมาตอนกันมาต่อมาอะไรกันคุณวัดก็มีส่วนในการเป็นมาในการที่ดีก็จนพิมพ์ออกมาเป็นเล่มอย่างนี้ฮะไม่ได้เขียนลงนิตยสารที่ไหนพิมพ์ออกมาเป็นเล่มดุยๆอย่างนี้เลยเล่มนี้นะฮะ เพราะฉะนั้น ในวันนี้ก็เป็นวันเกิดของคุณวัดวรยางกูล ผมก็ ถือโอกาส อวยพร ให้นักเขียนมีชื่อคนนี้นะ อ่าซึ่งมีผลงานมากมายนะ ซึ่งเป็นลี้ภัยอยู่ต่างแดนก็ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งแล้วก็ อ่า กลับมาสู่ยุทธภูมิปากกานะครับ ลุยกันไปอีก อ่าคุณวัดเนี่ยไม่ได้เลิกเขียนนะผลงานมีเป็นห้าสิบหกสิบเล่มผลงานที่ดีเยี่ยมหลายเล่มคุณวัดเขียนได้ทั้งนวนิยายเรื่องสั้น และบทกวีสารคดีความเรียง แต่งเพลงร้องเพลงได้ครับหลายอย่าง นะฮะ ก็ถือว่าขออวยพรให้มีความสุขความเจริญกับมีอายุมั่นขวัญยืน ก้าวไปข้างหน้า เชียงบ่าเชียงไหนกับประชาชนผู้รักประชาธิปไตย เรา ถ้าไม่มีโอกาสได้เจอกันก็หวังว่าวันหนึ่งคงได้พบกันนะครับ เรื่องอื่นต่อจากนี้ ก็ค่อยพูดกันอีกนะฮะเทปนี้เนี่ยขอพูดตรงจบลงตรงที่อวยพรให้วันเกิดให้กับวัดบรรณาธิการของนวนิยายเรื่องแรกของผมนี้ นะครับต้องขอบคุณคุณวัดและก็ วรยางกุลและก็คุณเล็ก อาสนาวรยางกุลอย่างยิ่งเลยผมไม่ลืมนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ